สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนที่เขามารับชมเนาะค่ะเทศโซเดครัวอีสานไทยเยอรมันจ้า แล้วเบิ่งพี่น้องคอยอัดคลิปเก็บผักบุ้งค่ะ อัดคลิปไปเก็บผักบุ้งไว้ โหลดลงคอมพิวเตอร์หลงไปลบเบิดจ้าแล้วบ่มีคลิปเก็บให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เขาเก็บมาแล้วนี่เขาเลาะเขาลอกเปลือกออกแล้วเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังค่ะเฮ็ดให้เบิ่งก็ได้เนาะค่ะเฮ็ดกินให้เบิ่งก็ได้เนาะค่ะนี่เขาอันเลาะเปลือกมันออกแล้วค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะผักบุ้งฝรั่งเนาะค่ะ ลำใหญ่ๆผักบุ้งแก้วบ้านเฮาผักบุ้งแก้วไทยอ่ะอันนี้ก็คือสิผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งฝรั่งเป็นผักบุ้งแก้วแหละเนาะค่ะเนาะตั้งชื่อให้ นี่ แต่ว่าอันเพิ่นพาเอิ้นผู้เพิ่นเคยเก็บกินมาก่อนเพิ่นก็เอิ้นผักบุ้งฝรั่งธรรมดาแต่ข่อยว่าเป็นผักบุ้งแก้วค่ะนี่ เนาะค่ะผักบุ้งแก้วฝรั่งนี่แหละเนาะค่ะ เก็บมาแล้วตอนเก็บก็โอ้ยคลิปถ่ายอย่างดี เอาโหลดลงความลงไปลบออกเบิดเลยบ่ได้เห็นคลิปเก็บให้เบิ่งซ้ำจ้าบ่เป็นหยังค่ะเนาะค่ะนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะนี่เลาะเปลือกออกแล้วค่ะเฮาสิแกงใส่ แกงผักบุ้งแก้วฝรั่งใส่ไตไก่เนาะค่ะ แกงแบบอีสานอีสานนี่แหละค่ะนี่อันนี้ก็คืออัน อันอ่อนๆมันเนาะค่ะนี่เฮาสิเอาอันอ่อนๆอันอ่อนๆแกงใส่ค่ะบ่ใส่หลายปานใดค่ะย้านมันสุกคักเนาะค่ะอันมื้อนี้เลาะไว้ก็สิเอาเข้า ใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้ถ้าเฮ็ดเมนูหน้าค่ะพี่น้องนี่ ขาวงามๆลำใหญ่ๆลำพอดีกินนี่ค่ะ อันนี้ อันนี้นี่เฮาสิบ่ต้มน้ำร้อนเอ้ยเฮาสิบ่ต้มหม้อลวกเลยค่ะย้านมันเปื่อยเกินไปค่ะคันมันเปื่อยแล้วมันเละเนาะค่ะเฮาสิเอา ต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาน้ำร้อนดาดซื่อๆจะค่อยไปใส่อั่น ใส่แกงไตไก่เนาะค่ะ นี่พี่น้อง เทน้ำร้อนดาดเพราะ เพราะดาดดาดก็ต้องแบบว่าให้มันสุกคักสิเพราะว่าเฮาสิไปใส่แกงไตไก่เนาะค่ะนี่ นี่ เพราะว่าข่อยเคยอั่นต้มน้ำร้อน เดือดๆแล้วเอามันอันเอาผักบุ้งลงไปนี่มันสิเละก่อนเอาไปทำกับข้าวค่ะนี่เฮาเอาพอน้ำร้อนดาดจังซี่พอค่ะแช่น้ำร้อนไว้แล้วก็ไปเทน้ำร้อนออกจะค่อยไป ดัดแปลงเป็นกับข้าวเนาะค่ะพี่น้องอยากให้มันแบบว่า กรอบๆพอดีกรุบๆกินแหมค่ะบ่อยากให้มันเละแหมค่ะเพราะว่ามันอ่อนๆเนาะค่ะ นี่ ไตไก่หัวหอมใบมะกรูดค่ะ อันนี้ตะไคร้พริกกระเทียมเนาะค่ะตำรวมกัน คั่วให้ไตไก่มันนั่น เข้ากับเครื่องที่เฮาตำเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ นี่ พอจะเทน้ำร้อนใส่ปะนี่พอยุบๆจักหน่อยนี่เนาะนี่เห็นบ่ค่ะมันสิบ่เปื่อยคักทั่วเฮาเอาไปต้มน้ำร้อนในหม้อ แล้วโยนได้ค่ะนี่ เทน้ำร้อนพอลวกๆจักหน่อยนี่ค่ะเราเอาไปล้างน้ำเย็นค่ะเห็นบ่ค่ะนี่ บ่ให้มันเละเนาะค่ะเพราะให้มันกรอบกรุบๆนี่ไหมค่ะ หัวเข้าเครื่องหอมแล้วใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำล้างครกเหมือนเดิมค่ะ ปรุงเครื่องค่ะพี่น้อง ชูรสค่ะ เกลือค่ะ ขาดไม่ได้น้ำปลาร้าค่ะ รอเดือดเนาะค่ะ เดือดแล้วจ้า ใส่ผักบุ้งฝรั่งลงไปเลยค่ะผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วฝรั่งลงไปค่ะ แกงแบบอีสานอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้องเพราะว่าอันนี้มันสิออกเปรี้ยวจักหน่อยเนาะค่ะนี่ผักบุ้งฝรั่งนี่ค่ะ ผักบุ้งแก้วฝรั่งนี่มันสิออกเปรี้ยวจักหน่อยค่ะ กอใหญ่ก็แห้งเปรี้ยวค่ะ อันมันใหญ่ดอกแห้งเปรี้ยวแต่อันน้อยๆก็สิบ่ค่อยเปรี้ยวปานใดเนาะจ้ะ รอให้สุก บ่ต้องให้มันเปื่อยปานใดเด้อค่ะพี่น้องคันเปื่อยหลายมันเละมันบ่แซ่บค่ะ เอาพอหยำกรุบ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 นี่ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดผักชีลาวลงไปค่ะ แกงแบบอีสานบ้านเฮานี่ ปิดเตาเลยค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะไปกินกันเลยค่ะบัดนี้พี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้มากินนำกันค่ะบัดนี้แล้วแล้วค่ะ กินข้าวแลงค่ะพี่น้อง อืม ใส่ผักชีลาวผมหอมค่ะ
ขออนุญาตใส่มือกุยเลย <laughs> กินแบบบ้านๆพี่น้อง อืม แซ่บ อืม ลวกทั้งนี้พอดี ขันมันเละไปมันบ่แซ่บค่ะ เพราะว่าเคยเห็นเอางวดนึงเนาะค่ะ อืมสมกำลังพอดีเลยพี่น้อง มันเละมันสิบ่แซ่บเนาะค่ะลวกซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ลวกซ้ำนี้ค่ะลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะอยู่ต่างประเทศ อืม คือเสียเอาไหม ข้างหม้อเนาะค่ะข้างหม้อเดือดๆมันนี่เอาใส่บัดนี้มันสิเละจักหน่อยนี่มันบ่แซ่บค่ะพี่น้องต้องให้มันจังซี่กรอบ เฮ็ดตามขั้นตอนที่ข้อยเฮ็ดให้เบิ่งล่ะค่ะ กรอบแซ่บ บ่เละ สมพอดีกินเลย อืมอืม สมใหม่ๆพอดี อืมอืม คันแม่นต้นแก่จังหน่อยเนี่ยก็บ่ต้องลวกโดนนะพี่น้องต้มน้ำร้อนแล้ว เทราดที่น้ำข่อยเฮ็ดล่ะ แล้วก็ล้างน้ำเย็นจะค่อยไปเฮ็ดกับข้าวค่ะอย่าให้มันเละคันมันเละแล้วบ่แซ่บ เปรี้ยวพอดีกำลังกินเลย ฮ้อน อืม ให้ยอดมันอ่อนๆสิ ต้มคันต้มโดนเนี่ย เปื่อยเละ สูตรนี้สำนีพอดีกินค่ะ แกงใส่ไก่มื้อน่ะใส่ไก่ใส่หมูน่ะ อันนี้เขามีไตไก่เขาก็เลยแกงใส่ไตไก่เนาะค่ะ อ่อนๆนี่แซ่บ คันเก็บอ่อนๆที่มันบ่มีหูนี่แซ่บ เพราะว่าคันมีหูไปเนี่ยคันต้มโดนลวกโดนนี่เปื่อยค่ะ อืม อ่อนๆที่มันบ่มีหูนี่มันสิกรอบ อืมเข้าท่า พี่น้องท่านไหนบ่กินปลาร้ากับแกงใส่กะปิก็ได้ค่ะพี่น้อง ให้เป็นแกง แกงเหลืองแกงผักไก่ยังเสร็จจะเป็นตาแซ่บเพื่อ ช่วงนี้ช่วงผักป่าออกนี่ประหยัดเงินซื้อผักกินได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ซุมื้อนี่คันผักป่าออกไปเก็บมันไปเก็บได้ล่ะค่ะผักอันนี้กินได้เขาก็ศึกษาก่อนเนาะค่ะว่า ควรศึกษาก่อนว่าผักอันนี้มันกินได้ เห็นบ่ค่ะยอดจังซี่มันก็บ่เปื่อยเด้อค่ะมันลวกแบบดีๆ อืม เขาเห็นว่าเป็นเนี่ย เอาไปลวกเปื่อยเนี่ย ซ้ำเก็บมาถิ่มซื่อๆพี่น้อง ข้อยเคยเฮ็ดหลายเที่ยแล้ว ตะกี้เก็บม้วน มันเป็นน้ำแกงมันจักหน่อยเนาะ สมคัก มื้อเขาเอามาต้มด่วนเขาคิดว่ามันน่ะสิบ่เปื่อยปานนั้นนะ มันเลยฮู้แล้วบัดนี้ ค่อยดัดแปลงสูตรแล้วเนาะค่ะ อืมจับ ผักป่าปลอดสาร ตอนแรกมื้อนี้มาคันบ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่พุ่นเด้สิไปพุ่นเด้ ลงทงพุ่นล่ะค่ะ แต่นี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอันนี้ก็หากินใกล้บ้านนะ ความมีอยู่นี่เนาะหมู่ใกล้ๆเนี่ยหมู่ใกล้หมู่อยู่นี่ล่ะค่ะย่างไป ก็เลยได้เก็บได้กินไว้ แต่ว่าหมู่บ้านหมู่ก่อนขี่จักรยานผ่านมานี่แก่เบิดแล้วค่ะขึ้นสางหลางสีหลิงคือแก่เบิดแล้ว เป็นบางพื้นที่นะจ๊ะ เริ่มแก่ ว่าต้นไม้ต้นไรก็เริ่มเขียวไปแล้ว มันนี่สิออกก็คือสะเดากับผักตำลึงฝรั่งเลยค่ะพี่น้องฝนตกลงมาใส่ อืม อืม กับล้ำสมีกำลังพอดีกินเนาะค่ะเนี่ย อืม ล้ำสมีกำลังพอดีกิน อืมเกือบเปิดพี่น้องอิ่ม อืม โอ้ยแสบพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง แกงผักบุ้งฝรั่งใส่ไตไก่แซ่บๆค่ะแกงแบบลาวๆใส่น้ำปลาร้าอีสานบ้านเฮานี่ค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe นำเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการรับชมค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ